ได้ยัง ปลา ปลาอูดได้ปลาครับ เฮ้ยมึงเทมึง
เจ้าคือได้หลายแต่ของท่านเห็นเลยนี่
ปลาปลาขาวครับ พี่น้อง
เอาไปปิ้งกินกันตับ
อันนี้ปลาโด
ฮะใส่ปลาดู
นี่ปลาโด
ไหน
ดูดิเออปลาโด
อือบักยังคักเลยครับ
เท่ากันเลย
ได้ยัง ปลา ปลาอูดได้ปลาครับ เฮ้ยมึงเทมึง
เจ้าคือได้หลายแต่ของท่านเห็นเลยนี่
ปลาปลาขาวครับ พี่น้อง
เอาไปปิ้งกินกันตับ
อันนี้ปลาโด
ฮะใส่ปลาดู
นี่ปลาโด
ไหน
ดูดิเออปลาโด
อือบักยังคักเลยครับ
เท่ากันเลย
เอาจะได้กินมันพ่อใหญ่บิ๊กเอาเฮ็ดจะได้
ปลาโดเท่ากันเลย
โอ้เท่ากันโอ้เท่ากันเลย
กันเลย
เอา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 ตัวไปสู่เอาปูขาวๆสวยเลย ไอ้ปิ้ง
จะได้จะได้ได้ใส่หม่อง
มองครับ
โอ้ คักบักยังคักเลยเสียจะได้ป่ะนี่สิก้อยที่เฮ็ดจะได้นี่
เอาปลาสูตรก้อยเอาปลาหมูนี่นี่ปิ้งนี่นี่ปลาหมูนี่ไหลอยู่ นี่ปลาสูตรก้อย
โอ้คักเลยว่ะ คักเลย
งามเลย
ต้องปีกขายผลไม้ป่ะนี่เอา
เฮ็ดเอา
เฮ็ดเอา
นี่อันนี้อาหารเสริม
โอ้ขายผลไม้ให้สร้างพร้อม โอ้บักยังคักเลย อันพญาพริกกับมะพร้าวมาหยังอีก ให้ตะแกรุ่นเอ้ยคนไหนตะแกรุ่น โอ้พุ่นจี เออเพิ่นคือนอนอยู่สั่นล่ะ
เพิ่นอายเพิ่นว่า
ฮะ
เพิ่นอาย
เป็นยังจะอาย
จากเดิม
โอ้ยกินหอดมะพร้าวไผ่พริกไผ่พริกกับมะพร้าวแจกกันละเด้อไปพี่น้อง
เห็นนอนอักอยู่พี่เนาะว่า
โอ้
กล้าไปเอาดอกว่าซั่น
จีอายที่หนัง
จากเด้อ
อันนี้ให้คนหรือให้สร้าง
เออแล้วแต่
เออ
เดี๋ยวกินอันนึงให้สร้าง
แม่นบ่
เตาแก
ฮะ
เตาแกเลื่อนจะกินบ่
กินมึงกินโลดกินโลด
เตาแกเลื่อนอันนึง
เอากินมึงกินให้มึงมึงแซ่บบ่ โอ้บักยางคักเลยครับ
ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆด้วยครับ
บ่ เอฟ ซี พ่ายพริกด้วยนี่
เขากินอะไรเขากินเขากินน้ำก่อนมันบ่
โอ้ยเป็นตักแซ่บคัก
ต้องเจาะอากาศ
ครับ อืม เฮ้ย ว่ายของผ้าจะมาหลายเถอะ อ่าลูกไส้คนนี้บ่พร้าวหรอบ้านนี่ พ่อป้ามาเห็นบ่พร้าวบ้านนี่ พี่น้อง อ้าวพี่น้องจะได้จะได้กินบ่พร้าวบ้านนี่ เอาเถอะเอา เอาวะ ฮะ โอ้ขายดีเนาะแต่ผลไม้คือขายบ่ดีคือบ่พาววะ เอาบ่อ้วนง่าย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 ลูกไข่ขึ้นไปจังซั่น อยากแห้งตัวนี่เนาะเอ้ยยังคักเลยบ่านี่เฮ็ดบิดซ้ายบิดขวาเลยบ่านี่ โอ้ยอยากบ่พาวครับพี่น้อง ลองซิมึงนะบ่พาวไม่ใช่สีได้ยังมานั่น ห่วยคือว่าอันนั้นน้ำฮ้อนน้ำฮ้อน มึงให้ลูกชายข่อยก่อนนี่ไปตาแซ่บตาแซ่บนะครับนี่ เอาเอาเอาเต้นให้มึงก่อน อ่าเต้นเต้นให้แม่แม่ เอฟ ซี นั่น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 เอาเอาเอา โอ้มัมมัมมัมอืม แซ่บบ่ล่ะ โอ้แซ่บบ่ครับ โอ้ล่ะแซ่บบ่ อืมเอาอีบ่ล่ะเอาอีบ่ลูก อืมอืม ครับครับผม เดินทางปลอดภัยเดินทางปลอดภัยครับผมครับอืม
เมื่อคืนได้เต็มที่เลย รวยตลอดปี
อ่า
รวยตลอดปี
แซ่บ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  อุ้มบุญเนี่ยยำหยังนี่อุ้มบุญยำอ้อยตัวนี่ โอ้ย เอาไปใส่
ให้ผู้สาว
ให้ผู้สาว
อืมให้ลูกสะใภ้เจ้าของ
โอ้ผู้สาวกินมั้งกินเป็นบ่
เอาอาปาก
อาปาก มา
มันได้เขียวเลยเขียวบ้านหมด
อืม เขียวท่านมัดบ่
เออกินอ้อยกินสาก
โอ้ยยำปุยปุยเลยวะบ๊อบโอ้แซ่บบ่ผู้สาวบุญ
เอา
โอ้ยยังคักเลย นั่นลูกสาวลูกชายของพ่อบ่พ่อ บ่พ่อที่บ้านนี่อยากอีกที่บ้านนี่ โอ้ยบางอย่างคักแล้วครับ โอ้คลิปนี้นี่ลูกชายนี่ อยากคักได้เลยนี่อยากบ่พ่อนี่
ได้มาได้ปอนให้
อ่ะป้อนให้แน่ป้อนให้แน่พี่รุ่น ก็อย่าลืมนะครับเด้อช่วย subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับช่องน้องดาวนะครับผม เป็นกำลังใจเด็กหน่อยนะครับ อืม อ่าวันนี้ขออนุญาตถ่ายคลิปเด้อมื้อนี้ เอาแน่แซ่บๆหวานๆเอา โอ้ยคักสนอลูกไส้เทวดาเนาะ
อุ้ยน้ำบ่บ่บ่ออกอันนี้เลยเนาะ
เออกินดียังคักได้แล้ว
ยอดเลยว่ะ เอาหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
อ่าหอมแก้มหน่อยเอาจุบจุบพี่รุ่นหน่อยจุบพ่อรุ่นหน่อยลูก
โอ้ ก็ดูด
โอ้เอาไหมเอาไหมไม่ขอเสียงเสียงฟังน้ำ เสียงเสียง นั่นเอ้ยคักยังคักเลยอยากกินมะพร้าวแห้ง โอ้ยคักนานๆเลย ขอบคุณหลายๆด้วยแม่ เอฟ ซี เอ้ย
สวัสดีครับ
ไปกินของดีๆของอร่อยเด้อ เมื่อนี้ก็เด็กหน่อยมาเข้าโรงเรียนคือเก่านั่นแหละแต่ว่าผมก็ล่องไล่ ผมไล่สดแล้วล่ะก็เลยอยากอัดคลิปวิดีโอให้มึงนะครับว่า ภาพมันจะคมชัดกว่ากันบ่ อันนี้ภาพจะคมชัดไหม ครับ ก็ฝากไปถึงนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับช่วย subscribe นะครับผม ช่องช้าง PlaiDaoMongkol แล้วก็ดาวเชียงเดือนแฟมิลี่นะครับ โอ้ยลูกชายไผ่จะมากินมะพร้าวไปตาสั่งเถอะเนาะเนาะเนาะ มัดมือแล้วมันนี่สี่หาลูกเหรอสี่หาหน่วยเหรอ ครอบครัวเจ้าตากับมาน้ำกันสี่
เอาโทรศัพท์ออกในพวกพี่ส่งต่อยให้ผมแน่
สามตัวนะครับ เจ้าตานะครับเจ้าตาแฟมิลี่ครับกับแม่เดือนฉายกับนพรัตน์นะครับ ภาพคือที่คมชัดดีเนาะดุลละครับผมไม่ได้อัดคลิปให้แฟนคลับ เอฟ ซี นะครับ ให้ชมบรรยากาศ คลิปผมนะครับ เอ้ยกินอย่างหักเลยบอกมัดก็ได้ สับปะรดนะครับ ซอยสั่งตกงานนะครับก็เลยแบ่งไว้ให้ พอพ่อแม่ได้แก่งนะครับเท่าได้แก่งได้กินนะครับ นี่สร้างพลอยทองนะครับหนุ่มพลอยทองนะครับคนโก้นะครับกับปีใหม่นะครับ ดูลูกชายผมจะคึกมากนะครับคึกมาก ครับ แต่พญายพริกกินแซ่บบ่บ่เผา แซ่บจังคักเลยบ่โอ้ย ไม่
แซ่บแห้งแซ่บหลาย
เมื่อละตีบ่เผา
เหมือนตัว
เอากินมึงจะข้ามมึงมันแซ่บบ่ มึงลูกชายข่อยคืออยากคักสะบัดนี่โอ้ยเนาะ มึงครับบ่เผานะครับเด้อนี่
กินหมดรถกับบ่อิ่มดอกก็สร้างเนาะ
โอ้ย อืม มึงทายจากบ่เผานะครับเด้อนี่
ยายตีไปดังไฟแม่
อยากแห้งหิวแห้งน้ำโอ้ยเนาะ
ขอทายกินปลา กินน้ำก่อนเถอะ
เดี๋ยวหนาคน
กินน้ำก่อน กินน้ำอุ่นน้ำร้อน เป็นหวัดแหม
อืม แซ่บครับพี่น้อง
ค่อยจะกิน
จะกินบ่ ฮะ เรากินบ่นี่บ่เผา
กิน
กินอยู่บ่เดี๋ยวก็กินกัน
หอมจัง
อืม
แซ่บพักเลย
ครับวันนึงครับ
ตัวตรงมันคืออันท้ายพริกวะ
ฮะ ทั้งพ่ออูดเพิ่นมาแต่ใจมองนะครับวันหนึ่ง ได้แต่ปลามา เลยอยากเอาบะพร้าวให้ลูกชายนะครับลูกชายก็กินหลายหน่วยแล้วโอ้ยเอาเลยมาแซ่บคักแซ่บแน่เอากินน้อยเดียวเอาปลาขึ้นโอ้ แซ่บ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  แซ่บหลายแซ่บหลาย อยากกินอีกบ่ลูก มันนี่ก็จังดีดก็แท้ ไส้เทวดานี่ของ เอฟ ซี นะครับ มันนี่ก็เด็กน้อยมาเข้าโรงเรียนกันหลายตัวมากหนาหลายตัว กลุ่มบนปีใหม่ เลิฟเลิศรักนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้เด็กน้อยนะครับขอบคุณหลายๆ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาเข้าเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับ ถ้ายังไงถ้าอยากมาเยี่ยมเด็กๆก็เบอร์โทรติดต่อแม่ดาวได้นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง นะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับให้ช่องดาวมงคลนะครับผมถางพายดาวมงคลนะครับ เอาน้องดาวเต้นให้ดูก่อนเนอะก่อนจะจบคลิปเร็วงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดงัดถึงงัดถึงงัดถึงงัดอ้าวสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ